คุณคะ <laughs> ช่วยแวะชิมให้หน่อยได้ไหมคะพอดีฉันลองทำเมนูใหม่อะค่ะ
ไม่เอาอ่ะผมรีบ
อุ๊ยสุดหล่อแวะแป๊บหนึ่งนะนี่สุดหล่อถ้าสุดหล่อเนี่ยแวะชิมให้ฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันให้กลับบ้านฟรีๆเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ได้
อุ๊ยหล่อนะเนี่ย
โดนใจ
อร่อยไหมสุดหล่อ
สุดยอดเลยครับ สุดหล่อซะด้วย
มาแล้วจ้ะพี่
เป็นไงได้ปะ
ได้จ้ะ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะจ๊ะ
ดีมาก
แม่ค้า เราที่จะให้กลับบ้านฟรีได้ยัง
อ๋อใกล้แล้วจ้าสักครู่นะจ๊ะ
ขอน้ำปลาเพิ่มด้วยนะแม่ค้า
นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปคุณลูกค้าหน่อยนะคะเพื่อเอาไว้โปรโมทร้านนะคะ
ได้ครับผม
บิวถ่ายรูปลูกค้าเร็ว
ได้จ้ะพี่ ยิ้มหน่อยค่ะ มองกล้องค่ะมองกล้อง
เฮ้ย นี่มันมือถือฉันนี่หว่า พวกแกขโมยมือถือฉันไปเหรอ
เดี๋ยว มือถือแก แล้วมันจะมาอยู่ที่ฉันได้ยังไง
พูดอะไรของแกวะเอามือถือฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย ออกมา
อืม
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณตำรวจครับผู้หญิงคนนี้ขโมยมือถือผมไปครับจับมันเลยครับคุณตำรวจจับเลยครับเนี่ย
นี่คุณเองเหรอครับ ที่ขโมยมือถือ
เฮ้ย
จับเลยครับจับเลย
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจน้องสาวฉันไม่ได้เป็นโจรขโมยมือถือนะคะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจคะฉันไม่ใช่โจรขโมยมือถือนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าบอกนะคะว่าคุณตำรวจเนี่ยกำลังตามจับโจรที่ขโมยมือถืออยู่อะ
ใช่ครับ ผมได้รับแจ้งว่ามีโจรขโมยมือถืออยู่แถวนี้ ผมเลยลงพื้นที่มาดู
จับมาเลยครับคุณตำรวจผู้หญิงคนนี้แหละครับโจรขโมยมือถือ
เฮ้ย ไม่ใช่นะคะมันนะคะที่เป็นโจรตัวจริงอะคุณตำรวจ โอ้ ระวังพี่
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงนะครับคุณตำรวจ ผมโดนใส่ร้ายครับ พวกเธอสองคนมีหลักฐานเหรอที่กล่าวหาว่าฉันเป็นโจรอ่ะ
เออคุณตำรวจคะคือตอนนั้นน่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากอะค่ะ พวกเราสองคนก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
งั้นแสดงว่าพวกเธอสองคนไม่มีหลักฐานนะสิ ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานเนี่ยก็มากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะ คุณตำรวจครับผมขอแจ้งความครับข้อหาหมิ่นประมาทครับผม
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณตำรวจ ถึงพวกเราไม่มีหลักฐานก็จริงแต่ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ก็เป็นหลักฐานได้ไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าโทรศัพท์นี้เป็นของคุณ แล้วรูปภาพหน้าจอทำไมไม่ใช่รูปคุณล่ะครับ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
คือว่า แฟนผมเองครับ สวยๆครับ
โกหก ผู้หญิงคนนี้ เป็นเจ้าของมือถือค่ะคุณตำรวจแล้วก็เป็นผู้เสียหายด้วยนะคะที่โดนไอ้หมอเนี่ยมันขโมยมือถือมา
ไม่จริงนะเว้ย
ฮัลโหล
แก ไอหัวขโมยแกขโมยมือถือฉันไปเอามือถือฉันคืนมานะไอหัวขโมยคืนมาเดี๋ยวนี้
ปล่อยนะเว้ยปล่อย โอ้ยเป็นเพราะพวกแกสองคนน่ะก็เลยโดนจับแบบเนี้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ไปโรงพัก
นี่ไป
ไม่รับฝากโว้ยไม่ใช่ธนาคารฮ่าฮ่าฮ่า
คุณท็อปคุณมองอะไร
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ก็ฉันเห็นว่าคุณเอาแต่จ้องหน้าอกยายแพทนี่
ผมไม่ได้มองหน้าอกของแพทเขาซะหน่อย ผมมองจี้ที่อยู่บนคอของแพทเขาต่างหาก
อ๋อ งั้นเหรอคะ คุณท็อปคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ เรากำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ นี่คุณกลับคิดจะนอกใจฉันไปเอาอีนางแม่บ้านคนนี้นะ
ผมว่าเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนดีกว่า แล้วผมก็ไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายเรื่องนี้กับคุณ เพราะมันเป็นเรื่องไร้สาระที่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย
อ๋อเหรอคะ เหรอคะ
แพท เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมต้องขอโทษแทนคู่หมั้นของผมด้วยนะ ที่จู่ๆเนี่ย เธอก็สติแตกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ค่ะ
นี่ อย่าเพิ่งไป ฉันขอถามหน่อย ใครอนุญาตให้เธอใส่เครื่องประดับมาทำงานฮะ นี่เธออย่าลืมนะ ว่าเธอเป็นแค่คนรับใช้อ่ะ ถอดออกเดี๋ยวนี้เลย ฉันบอกให้ถอดออกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ค่ะคุณแบม ฉันถอดไม่ได้
ถอดมันออกมาเดี๋ยวนี้
ฉันขอร้องแล้วค่ะคุณแบม ฉันถอดไม่ได้จริงๆ นี่มันเป็น สิ่งเดียวที่ฉันเหลืออยู่
ฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น ฉันบอกให้ถอดออกมาเดี๋ยวนี้ไง
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณแบม ฉันถอดมันออกมาไม่ได้
นี่เธอจะไม่ยอมถอดเองใช่ไหม ได้ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยเธอถอดเอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะแบม
ท็อป
แบม ผมว่าคุณเนี่ยควรให้เกียรติคนอื่นเขาบ้างนะ
ผู้หญิงใจร้ายคนนั้น พยายามขโมยสิ่งของที่มีค่าทางใจของฉันที่เหลืออยู่เพียงชิ้นเดียวไป แต่แล้วหลังจากนั้น ผู้ชายคนนั้นก็เข้ามาขโมยหัวใจของฉันไปทั้งดวง ฉันชื่อแพท และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
แต่นี่มันเป็นความผิดของเธอนะคะท็อป
คุณแบมคะ ฉันขอ สร้อยฉันคืนเถอะนะคะ ฉันขอร้อง
ผมว่าคุณทำเกินไปนะแบม แล้วผมจะไม่ทนพฤติกรรมแย่ๆของคุณอีกต่อไปอีก ดีละที่เราสองคนยังไม่แต่งงานกัน
คุณท็อป นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ
แบม ทำไมคุณทำตัวแบบนี้ คุณทำให้ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆนะ
ไม่นะคะคุณท็อป ที่ฉันทำไปเพราะว่าฉันรักคุณมากนะคะ ฉันแค่ไม่อยากให้คุณไปชายตามองอย่างอื่นแค่นั้นเอง
พอเถอะแบม หยุดเถอะ ต่อไปนี้เนี่ยนะ คุณไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีก แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับผมอีก แพท เดี๋ยวคุณตามผมไปที่ห้องทำงานนะ ผมจะซ่อมสร้อยเส้นนั้นให้คุณเอง
เธอจะต้องเสียใจ นางผู้หญิงชั้นต่ำ
จี้อันนี้เป็นจี้ที่โบราณแล้วก็เก่าแก่มากเลยนะ หรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยซ่อมให้เอง
ฉันขอแค่จี้นี้ไม่เป็นอะไรมากก็พอค่ะ มันเป็นจี้ที่คุณปู่มอบให้ฉันก่อนที่ท่านจะเสีย มันเหลือเพียงแค่สิ่งเดียว ที่จะช่วยทำให้ฉัน หายคิดถึงบ้านและก็ครอบครัวได้บ้าง
ความจริงแล้วเนี่ย แบมเขาไม่มีสิทธิ์ทำกับแพทแบบนี้เลยนะ
คุณท็อปคะ ฉันเป็นแค่คนใช้ก็แค่นั้นเองค่ะ
เอางี้ แพทคุณช่วยเดินไปที่สวนหลังบ้านทีสิ
อะไรนะคะ
ไม่ต้องถามหรอกนะไปเถอะ
ทำไมคะ
ไปเถอะนะเร็วๆเข้า คือผมอยากให้แพทเนี่ยเห็นมุมส่วนตัวของผมอะมุมเนี้ยเป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นเลยนะ
แต่ฉันมีงานต้องทำอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณแบมเกิดมาเห็นเข้า เธอต้องไล่ฉันออกแน่ๆเลยค่ะ
แต่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ แล้วฉันก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วย
แต่ฉันเป็นแค่คนรับใช้เองนะคะ ไม่ควรที่จะเข้าไปวุ่นวายในพื้นที่ส่วนตัวของเจ้านาย
เอาเถอะนะ ก็ตั้งแต่วันนี้เธอไม่ได้เป็นแค่คนรับใช้แล้วนะ เธอค่อยๆหลับตาลงนะ
เรานัดเจอกันที่สวนหลังบ้านหลังห้องทำงานเขาทุกวัน ฉันไม่สามารถถอนสายตาจากคุณท็อปได้เลย แต่ฉันก็ไม่กล้าสารภาพกับเขา ว่าฉันแอบหลงรักเขามานานมากแล้ว เพราะฉันรู้ตัวดี ว่าเขาอยู่สูงกว่าฉัน ในขณะที่ฉัน มันก็แค่สาวรับใช้ในบ้านเขา ซึ่งเขาไม่มีทางที่จะมีใจให้กับผู้หญิงอย่างฉัน แต่แล้ว
แพท คุณเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงเลยนะคุณรู้ตัวไหม เออ คือ ผมขอโทษนะ
แต่คุณท็อปมีคู่หมั้นอยู่แล้วนะคะ
แต่ผมไม่ได้ใส่แหวนมั่นแล้วนะแพทจำไม่ได้เหรอ หรือว่าแพทมีคนที่กำลังคบหากันอยู่แล้วอะ
เปล่าเปล่าค่ะไม่มี แต่ถึงยังไงคุณแบมเธอก็ยังอยู่บ้านหลังนี้นะคะ แล้วเธอก็ยังหวังว่าคุณจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม
มันก็จริงอย่างที่แพทพูดนะ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วเนี่ย ที่ผมต้องบอกเลิกแบมอย่างจริงจังสักทีอะ
อะไรนะคะ
คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอ ว่าแบมเขาไม่เหมือนเดิม เขาเปลี่ยนไปมากเลยอะเปลี่ยนไปเหมือนเป็นคนละคนเลยอะเขาชอบโวยวายแล้วก็หาเรื่องผมตลอดเวลา แต่เอาเถอะ ผมคงต้องพูดเรื่องนี้กับแบมจริงจังสักที และหลังจากนั้นเนี่ยนะ ผมจะมารอคุณที่นี่ ที่เดิมนะ
ฉันรู้สึกเริ่มมีความสุขมากขึ้น โดยที่ไม่รู้ว่า ในเวลาเดียวกันนี้กำลังมีคนวางแผนสกปรกสกปรกเพื่อเล่นงานเราอยู่
อ่ะ คุณท็อปครับ
อ้าวว่าไงอาร์ต
คุณท็อปจะว่าอะไรผมไหมครับ ถ้าผมจะขออนุญาต แต่งงานกับแพทครับ
อ่ะ
ผมเลยต้องมาขออนุญาตคุณท็อปและแจ้งคุณท็อปให้ทราบก่อนนะครับ เพราะว่าคุณท็อปเป็นเจ้านายของผม
เดี๋ยวนะ คือยังไงเนี่ย ฉันไม่เข้าใจอ่ะ คือนายกับแพทกำลังคบกันอยู่งั้นเหรอ
ครับ เราคบกันมาหลายปีแล้วครับ และผมเองก็มั่นใจว่า มันเป็นความรักอย่างแท้จริงครับ เออ คุณท็อปคงจะไม่ว่าอะไรผมใช่ไหมครับ
เออ งั้นฉันขอให้นายเนี่ยมีความสุขกันมากๆแล้วกันนะ โชคดีอะ
วินาทีนั้นเอง คนรักของฉันก็กำลังถูกหลอก แต่ความลับ และเรื่องราวเฉาๆพวกนี้ ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เย็นวันนั้นฉันไปรอคุณท็อปอยู่ที่สวนส่วนตัวหลังบ้าน แต่คุณท็อปไม่ได้มาตามนัด ฉันเลยตัดสินใจไปหาเขาที่ห้องเพื่อคุยกับเขาให้รู้เรื่อง คุณท็อปคะ
แพท เธอเข้ามาทำอะไรในนี้ฮะ
คือฉันขอโทษค่ะ พอดีว่าคุณท็อป
คุณท็อปเขาก็อาบน้ำอยู่ไง เธอคิดว่าฉันมารอใครล่ะ ยังไม่ออกไปอีก ยืนบื้ออยู่ได้ ออกไปสิ
แพท แพท นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแพท แพท คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ
คุณท็อปคะ คุณแบมรอคุณอยู่บนห้องนะคะ คุณปล่อยฉันไปเถอะค่ะ
แพท คุณฟังผมก่อนนะ ผมกับแบมเนี่ยไม่ได้คุยกันมา2-3 วันแล้ว นี่คุณหรือเปล่าที่เป็นฝ่ายโกหกผมอะเมื่อตอนบ่ายเนี่ยผมได้คุยกับอาร์ต แล้วอาร์ตเขาก็บอกว่าคุณกับเขากำลังคบกันอยู่
อะไรนะคะ
แล้วทำไมคุณถึงไม่บอกเรื่องนี้กับผมอะแพท
ไม่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ฉันว่า มันต้องมีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆ อีกอย่างนะคะ หัวใจของฉันอะ มีเพียงแค่คุณคนเดียว แล้วส่วนคุณ ตอนนี้เจ้าสาวของคุณกำลังรอคุณอยู่นะคะ คุณรีบไปเถอะค่ะ
อุ๊ย นายอาร์ตมันพยายามจะลวนลามฉันค่ะ รีบพามันออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โกหก คุณโกหก เธอขู่ผมครับ เธอบอกว่าให้ผมนอนกับเธอ ไม่งั้นเธอจะไล่ผมออก
นี่เหรอแบม นี่เหรอคือเหตุผลที่ทำให้คุณคิดว่าผมเนี่ย กำลังนอกใจคุณ ผมว่าคุณน่ะ เป็นฝ่ายนอกใจผมมากกว่า ส่วนนาย อาร์ต นายโกหกฉันเรื่องแพท นายแสดงละครเก่งมากๆเลยนะเนี่ย นายออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ทั้งคู่เลยออกไป ไป
ฉันเสียใจด้วยนะคะคุณท็อป
แพทคุณเรียกผมว่าท็อปเฉยๆก็ได้นะ คือ ผมอยากให้คุณเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้กับผมตลอดไปนะ คุณคงจะไม่ทิ้งผมไปไหนใช่ไหม
คือ คุณท็อปคะ ฉันรักคุณนะคะ แต่เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉันไม่ได้มาจากครอบครัวที่มีฐานะหรือว่า มีหน้ามีตาเหมือนกับคุณ ฉันมันก็แค่แม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ มันไม่คู่ควรกับคนอย่างคุณหรอกค่ะ
ไม่นะแพท ผมว่า คุณกำลังเข้าใจผิดแล้วนะ จี้เนี้ย เป็นจี้ที่เก่าแก่มาก แล้วคุณดูนี่สิ แพท คุณคือทายาทคนสุดท้ายของตระกูลนี้จริงๆนะ
นี่มันคือเรื่องจริงเหรอคะ
จริงสิครับ แพท คุณเป็นหลานสาวคนสุดท้ายของตระกูลนี้นะ ผมไม่สนใจหรอกนะ ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะ แต่ผมอยากคุณรู้ไว้ว่า ผมรักคุณที่เป็นคุณเท่านั้นก็พอครับ เดี๋ยวผมใส่สร้อยให้นะ